สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ครูอ้อมคนอ้วนๆจะมาสอนทำสติ๊กเกอร์ไลน์ที่เป็น character ของเราเอง จากแอปพลิเคชัน ChatGPT เหมือนเดิมค่ะ เข้ามาที่แอปแล้วให้เราจิ้มไปที่เครื่องหมายบวกแล้วก็เลือกรูปภาพค่ะ จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ ได้รูปภาพมาแล้วนะคะ ให้เราสร้างคำสั่งตรงคำว่าถามอะไรก็ได้ค่ะ เราก็พิมพ์คำสั่งที่เราต้องการสร้างลงไปค่ะ ในส่วนของคำสั่งจะลงไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ไม่ห่วงเลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมว่าคำสั่งที่เราสร้างจะต้องเป็นคำสั่งที่มีความละเอียดนะคะ ค่อนข้างที่ละเอียดเลยเพื่อให้ เอ ไอ ประมวลได้ถูกต้องค่ะ เพราะเคยสร้างคำสั่งที่ไม่ละเอียดมาแล้วนะคะ มันไม่ตรงตามที่เราต้องการค่ะ เมื่อเราสร้างคำสั่งเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็รอ เอ ไอ ประมวลผลให้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราตื่นเต้นมากๆว่าเราจะได้เจอสติกเกอร์ของเราแบบไหน มาแล้วค่ะ สติกเกอร์ไลน์ของเราน่ารักมากๆเลยค่ะ อุ๊ย น่ารักไม่ไหวอ่ะทุกคน ทุกคนจะต้องรอคอยช่วงเวลานี้ใช่ไหมคะว่า character ของเราจะออกมาแบบไหน แอบเหมือนเราอยู่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองบันทึกรูปภาพแล้วก็กดไปที่รูปภาพนะคะทุกคน แล้วก็เลือกตัวเลือกบันทึกค่ะ จากนั้นรูปภาพของเราก็จะไปปรากฏในแกลเลอรี่ของเราแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆลองสังเกตที่คำสั่งอัตโนมัติจาก เอ ไอ นะคะทุกคน เราสามารถเลือกคำสั่งเพื่อเพิ่มเติมรายละเอียดของเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเลือกตัวเลือกสักหนึ่งตัวเลือกนะคะ ว่า character ของเราจะออกมาในรูปแบบไหน เมื่อกี้แอบแปลดูเหมือนเขาจะถือขนมไทยนะคะทุกคน มาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นแบบไหน มาแล้วค่ะ น่ารักไม่ไหว ถือขนมไทยเป็นข้าวเหนียวมะม่วงจานเบ้อเริ่มเลยค่ะ มาบันทึกรูปภาพกันค่ะ เราจิ้มไปที่รูปภาพแล้วก็เลือกบันทึกนะคะ แค่นี้รูปภาพก็จะไปปรากฏในแกลเลอรี่ในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วค่ะ ก็จะมีคำสั่งจาก เอ ไอ ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถเลือกจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจนะคะ เดี๋ยวลองเลือกคำสั่งอัตโนมัติจาก เอ ไอ อีกสักหนึ่งตัวเลือกนะคะทุกคน เมื่อกี้แอบแปลมาว่าเขาจะถือแก้วสมูทตี้น้ำผลไม้ที่เราชอบค่ะ ซึ่งมันเป็นตัวเรามากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะออกมาแบบไหน ถือสมูทตี้สตรอเบอรี่ค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยตรงตาม character อย่าลืมกดบันทึกทุกครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกจากแอปพลิเคชันปุ๊บ ก็คือข้อมูลของเราจะหายไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนการทำสติกเกอร์ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการอ่ะตัดต่อนะคะ crop ภาพตัดต่อเอาพื้นหลังออกเพื่อที่จะไปทำสติกเกอร์ไลน์กันค่ะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็น่ารักมากเลย ถือแก้วสมูทตี้นั่งที่ทะเลทราย นั่งที่ทะเลนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณค่ะ